เห็ดละโงกเน้นๆ
Nhau xương thì.
อืมอืมปลาเฮากะ
มันงาม
นี่แกงเห็ดกระตักแล้วได้พี่น้องไอ้บ้านนี้ทักทายไปดีตอนเช้าวันนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะที่คอยหากินอยู่ในป่าเดี๋ยวตอนนี้คอยก็จะไปหารัดเช้าพี่น้องเลยไปเสียงเสียงเคาะพี่น้องเคาะเคาะเคาะเดี๋ยวขอเจาะพี่น้องก่อนตอนนี้ก็สวยแล้วนะพี่น้องคอยก็รัดเสายังทันได้ไปเลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องหาลอดด่านหาเห็ดก่อนบัดนี้ หาเห็ดละโงกนะค่อยได้ไปดอกหนึงก็เห็นตามทางนะคอยจะหาเห็ดละโงกมาแกงบัดนี้ นี่เห็ดละโงกพี่น้องโอ้ยเท่าละนี่เท่าละพี่น้องเลยตัวนี้เงาดอกตามเรดาร์นะพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกอ้ออีล่ะนั่นนี่โอ้หอยก็กินอยู่หอยเลอหมุนละอืมตัวดอกเยอะนี่อืมตัวพี่น้องอืมอันเชอร์กับวิธีเตมมาพี่น้องเอ้ยก็เลยได้เชื่อพกเซอร์ไปหายต่อไปหน้าดอกอันกะอ้อบ่ละดอกสองดอกพี่น้องเอ้ยบานละดอกก็งามอยู่ได้กำลังไข่ก็มีพี่น้องเอ้ย กำลังปลู ง่ายอยู่พุ่นกะ ปลาตัว ไข่มันแดงงามเลยพี่น้องเอ้ย ปลาตัว อืม แดงงามขนาดโลน เดินซิปก็มีเห็ดละโงกออกเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้บานละนี่ บนนี้ให้งามพี่น้องเอ้ย ปลาตัวดอกงามเลยนี่ หากระบาด อืมตัว สองดอก อ๋อบ่ละสองดอก บ่ละดอกนี่มันออกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ให้งามพี่น้องเอ้ย อ่าตัว อืมตัว งามมาเลย บานมั้ยล่ะ ดอกนะมีเอาดอกนะ อืม โอ้พี่น้องเห็นบอกสองไข่ นี่ ไข่งามๆเลย น่าตรงกัน อืมตัวหากระแตะดินขึ้นมา อืมตัวงามขนาดพี่น้องเลย อืม ปลาตะบอนนี่แห้งออนไลน์พี่น้อง อือหือ อืม อืมตัว อืมตัว เห็ดละโงกเน้นๆ ดอกเยอะทั้งหมดเลย กำลังพ้นขึ้นจากดินเลยพี่น้องเอ้ย อ่า อืมเต้า แต่ดอกงาม อืมเต้า อืม หืม ตกละ อ่าเต้าพี่น้อง อืม มานี่ยังเต็กมีแต่ดอกงามดอกเยอะนี่พัดดอกขาวพี่น้องเอ้ย งามขนาด อืม ตอนนี้ก็เต็มบ็อกเซอร์ละพี่น้องเอ้ยมีมงเซอร์ละ นะฮะ ลายขนาด พอค่อยมาลัดเสาค่อยไปที่เต็มไปเลยมาเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยก็ได้เซอร์บ็อกเซอร์มาแบบนี้บัดนี้ค่อยก็จะได้อ้อแล้วบัดนี้อ้อไปบอดแล้วบัดนี้หาให้อยู่ให้กินก่อน ทางทีมงานของค่อยก็เขามาแล้วบอนแนวเลิกบุ เขาก็ไปลัดเสาคือเดียวนะพี่น้องเอ้ยไปไปพบเดียวอยู่บ่อนผู้บัดนี้ ตอนนี้ค่อยก็ได้หามฮอตบอดแล้ว เห็นทีมงานพี่น้องเอ้ย จะเข้าไปใช่ไหมยังมีทันมา แสดงว่าเขานึ่งเข้าแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย เขานึ่งเข้าแล้วเขาก็ไป พอค่อยไปตะดึกผู้ค่อยไป เดี๋ยวค่อยจะโค่เฮ็ดก่อนบัดนี้ถ้าทีมงานทีมงานมาพอดีได้กิน หมุนมาแล้ว ไข่มันงามนี่พี่น้องเอ้ย อืมตัว ข้อยว่าจะแกงเห็ดพี่น้องเอ้ยข้อยไปเบิ่งหม้อเจอ จักเพลอเขาพักแล้วแล้วครับแต่ว่าเขายังไม่ทันแกงนะฮะ เขาเชื่อหม้อไว้มดขึ้นเต็มหมดละ เดี๋ยวค่อยจะ เดี๋ยวค่อยจะเอาเห็ดค่อยไปล้างก่อนมันนี่ไปล้างไว้ ถ้าทีมงานมาเวลาจะได้แกงก็ได้ เบิ่งไว้พี่น้อง ค่อยล้างเห็ดอยู่ดีๆมาคาบเอาตีนเห็ดค่อยล้างนะกระปูนี่นะ ล้างเห็ดจอมๆๆอยู่นี่แล่นมาแล้วก็คาบโลด นะเบิ่งเบิ่งมันกินเห็ดเลยกระปูนี่ได้ เบิ่งค่อยเอาเฮ้อลงเบิ่งซะ อ่ากินได้พี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่พี่น้อง มันกัดเห็ดค่อยนะ ปูนี่กินเห็ดเสย ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยจะล้างเห็ดต่อก็เห็ด เห็ดก็ล้างทันแล้วอยู่พี่น้องเลย ตอนนี้เห็ดค่อยก็ล้างแล้วล่ะพี่น้องเลย เดี๋ยวค่อยจะเอาผ้าปิดไว้ วันนี้ค่อยก็จะได้ตำแจ่วไว้ ตอนนี้ทางทีมงานก็มาอีกสองคนพี่น้องเอ้ยเบิ่งเขาได้ อ่า เขาได้ก็เหาะกับกระไนผู้ละโต เขาได้มาย่างอีกผู้หนึงพี่น้องเอ้ยอีกผู้หนึงไปไล่มอง ป่านนี้ยังมีท่านมาอยู่เพราะว่าค่อยโซนทางเดียวกับมัน เพิ่นนะตอนค่อยมาแต่เก็บเห็ดนะป่านนี้เขายังมีท่านมาอยู่ ตอนนี้ทางทีมงานกับโคนะ นูวายพี่น้องเอ้ย ก็เอาไปเลยได้แล้วจะเป็นนูวาย
ว่ามันทุนยิ่งขึ้นนี่
ทุนยิงโลด
อืมเรือบาทของเพชรยิง
เดี๋ยวโคนี่ซุกก็จะแกงเห็ดอันนี้ทีมงานก็มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนะ เพิ่นเสื้อมองมากอะ ติดกะ สิได้อยู่ประมาณปีกว่าสองปี อ่า
น้ำลึกมันเนี่ยลิฟ
โอ้มองมันสั้น มองยาวๆใช่เออ มองตีนนี่ยาวอยู่ได้หามันขาด มองแบบนี้นะมองย่อยนี่แหละ
ลิฟหรือโมงนี่ไงลิฟ นักรู้มัน
ปลากระทือสมมองอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มองเฉยมองชัดหาทื่อชมมองอยู่
ไปเขาโดน
พอเซิงขึ้นยันถึกนี่
ไปเขาโดนใหญ่
<laughs> ซื้อแซ่ไว้บ่
เออ
มาเบิ่งหมอเฮา หมอโคหนู โอ้เคยสุกละ อีกจะน้อยก็ได้กินละพี่น้องเอ้ย
ตื่มก่อน
ตื่มน้ำอีก
แซ่บโพด
เขามานได้บ่เพชรกับ บ่ต้นเพิ่น โคหนูก็บ่เพชรมันป่งละวันนี้ค่อยก็จะได้ดำเนินอันแกงเฮ็ดต่อบัดนี้ เพราะว่าหม้อตัวเดียวพี่น้องเอ้ยต้องทา ค้างหม้อแกงเฮ็ดก่อนนะพี่น้อง หม้อพดจึงได้เอาเฮ็ดลงหลัง
เลยจะดึงกัน
นี่หม้อก็จะพดละ ว่าทีมงานว่า ปลาเสื้อมองอันถือมองมานะจะเสื้อแกงเฮ็ดเลย นี่ปลาห้าวก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเลยอันนี้ก็ใบผักส้มติ้ว หม้อพดละเดี๋ยวจะเอาเฮ็ดเสื้อก่อน
ดูสกูละ
อือหือ นี่หม้อแกงเฮ็ดก็จะพดละเดี๋ยวจังน้อยจะซื้อปลาพี่น้องเลย
ปลากระเพชรเอาเสริมดี
มันเป็นอะไรบาทนี่แกงลมฮิตเบิ่ง ผักส้มติ้ว เสิร์ฟไปเลยนี่ รอแป๊บหนึ่ง ปลาเห่าก็คิดว่าจะเปื่อยนะพี่น้องอยู่ในปรุงก่อน
งดงาม
นี่แกงเห็ดกระตักแล้วนะพี่น้องไอ้บาทนี่
จุบเขา
ก็มีโคนวายนำ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าน้ำเดียว ทางทีมงานก็มาครบหมดละลุยบัดนี้บุกบุกบุก
โดด ขี่ม้าตื่นมาก ย่างไปพูแลดาน ไปบิวแล เวลาซื้อเล็กม้าน่ะ สมอย
มีขึ้นมาพันในลูก ห้าคน
โอ้หักแล้วเนาะ ไงต้องพิมพ์ จังหวัดถือจังหวัดไหนของจักเดอะเบสครับ
ตอนนี้ก็คอยพร้อมทีมงานก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยนะพี่น้อง ทาง บ่ต้นมันก็ได้จี้กระเหาะกับกระไนไว้ เพราะว่าตอนมานะไม่ได้เฮ็ดกินนะนะเขาก็ได้กินแกงเฮ็ดแทนกับแกงกับโคนู อีกผู้นึงก็ กินตำส้มมะขามกินบัดนี้
กินเข้าไปเลยนะ เรื่องค่ะ ดูเอาเองมั้ยนะ หมดละ เหี่ยว
มะขามมาตะบานพี่น้อง
ครับก็ครับเนี่ยเอาลายมือละ
คาราแคล มาหอดป่าละ ขึ้นจะกินชมกินแจวพี่น้องเอ้ย คลอแคลก็กิน
มาถึงเหี่ยว
กินอยู่ป่ามะขามแห้วก็กินพี่น้องเอ้ยนะ แห้ว อืม หลังจากที่กินชมแล้วค่อยก็ จะได้หาพักผ่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ค่อยก็ขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะก็ขอขอบมุกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชม เดี๋ยวคลิปหน้าพบเพาะเดี๋ยวไม่